สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wilaiguy นะคะ วันนี้ Wilaiguy มีตำถั่วค่ะตำถั่วกับมีไข่นะจ๊ะเนาะมีไข่แล้วก็มีกุ้งมีอาหารทะเลจ้ะ อันแช่แข็งนะจ๊ะเนาะแช่แข็งแล้วเอามาลวกจ้ะมาลวก แล้วก็มีอัน อิหยังเอิ้นนี่หมักพริกหยวกหรือหมักพริกหยังนี่แหละจ้ะ แล้วก็มีผักกาดนะจ๊ะเนาะแล้วก็มีปูอัด แล้วก็มีถั่วแป๊บจ้ะ มีขนมจีนน้ำจ้ะ ขนมจีนโอ้ขนมจีนเป็นหมอ <laughs> เดี๋ยวมากินกันเลยนะจ๊ะเนาะ ก็สิได้กินข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวค่ำคือเก่าแหละจ้ะ หิวหลาย ขนมจีนเส้นใหญ่คือเก่าจ้ะ ว่าตำหน่อยเลยได้นี่ ถั่วงอกมีถั่วงอกนำจ้ะ แซ่บๆจ้ะ ไข่เป็ดจ้ะ ไข่เป็ดต้ม เมื่อยหลาย <laughs> กว่าสิได้กินข้าวเมื่อยหลาย ถ้าเป็นอยู่เมืองไทยนี่ กินข้าวค่ำก็สิเป็นลมเนาะจ้ะเนาะ อากาศดีมีแดดมา 2-3 มื้อแล้วจ้ะ เวลาก็แล่นไวๆจ้ะ กินบ่จักคำหนึ่ง หิวหลายก็ยัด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 บ่ได้ปากก็จ้ะปาก บ่ได้กินดนแล้วจ้ะไข่เป็ดนะ ง่ายๆ บางคนก็บ่ชอบเบิ่งคลิปยาวแล้วจ้ะเนาะ ขนมจีนก็เส้นใหญ่ ซื้อมาเป็นลังนี่ดนแล้วจ้ะคือเหลือหลาย <laughs> กินผู้เดียวกว่าสิหมดเนาะจ้ะเนาะ สิได้ซื้อแบบใหม่มาลองเบิ่งแหน่ มันถูกจ้ะมันถูกแต่ว่ามันก็แซ่บแต่ว่ามันเส้นใหญ่เนาะ กินใหม่ๆบ่ค่อยชอบหรอกแต่เส้นเนาะ กินไปกินมาก็ชินเนาะชินแล้วมันแซ่บ แล้วมากินเส้นอื่นก็บ่ แซ่บ แต่ว่ามันเส้นใหญ่แล้วมันก็บ่เป็นตากินเนาะจ้ะเนาะ ปานเส้นอันก๋วยจั๊บเนาะ จักสิกินหยังเนาะจ้ะอยากแต่แนวจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ อยากแต่ส้มตำ เดี๋ยวสิได้คือสิได้อันกินบ่แล้วดอกจ้ะสิไว้สิกินต่อเนาะเพราะว่า คลิปมันยาว สิลอง บ่เคยกินจักเทื่อตอนนี้ อัน หยวกจั่งซี้หยวกน้อยนะ พริกน้อยเถอะ แซ่บเด้อ คล้ายๆพริกหยวกกลมๆนั่นนะจ๊ะแต่ว่า รสชาติจะดีกว่าเนาะ ฟังแต่เสียงก็ฮู้จ้ะ หวานๆ กินเผ็ดบ่ค่อยได้จ้ะ แต่ว่าก็อยากให้มันมีสีสันแหน่ซี้นะ เดี๋ยวสิกินต่อเนาะจ้ะเนาะ ก็สิกินบ่แล้ว เพราะว่าเวลามันแล่นไว <laughs> เดี๋ยวก็สิกินต่อจ้ะ หลังจากอันนี้ก็สิกินต่อเนาะจ้ะเนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นำแน่เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะจ๊ะเนาะ สวัสดีค่ะ บ๊าย